อ่ามื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาถ่ายลายมีสู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เพิ่นอันนี้ก็คือลายขอลิซ่าพี่น้องคนกำลังฮิตคือกันพี่น้องตำลายพี่น้อง หูกได้หูกได้ก็มีแต่ขอลิซ่าล่ะพี่น้องอยู่นี่ กำลังฮิต กำลังฮิตพี่น้อง น้องไข่มุกก็เพ้อบ่ได้ที่พี่น้อง อยากตำอยากทอพี่น้อง สืบสานประเพณีต่อไปแหละพี่น้องต่อไปยายรัตกันกันน้องไข่มุกใหญ่แล้วยายรัตก็สิหัดให้ยาย ยายไปบายของยายอยู่ เบิ่งซื่อๆอย่าไปบาย หัดเข้าหัดนั่งหัดเบิ่งไปเรื่อยพี่น้อง หัดหัดบายหัดนั่งหัดเบิ่งแต่น้อยๆล่ะพี่น้อง มันฮิต เป็นลายกำลังฮิตมาแรงแซงทางโค้งพี่น้องลายนี่กาย คนกำลังฮิตหลายลายขอลิซ่าพี่น้องเรือลายใดไหลก็ เฮ็ดได้หมดคือเก่าล่ะพี่น้องอีหลายเฮ็ดแฮงได้ลูกเด้อของยายสิขาดเด้อ อยากบายดีกันพี่น้องร้านข่อย อยากบายอยากนั่นอยากบายอยากเบิ่งอยากเฮ็ดหัด ตัวใหญ่เขาก็สิเข้าใจไปแน่ล่ะพี่น้อง ว่ายายเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ขั้นตอนพี่น้อง เขาเบิ่งไปเรื่อยแหละพี่น้อง เฮ็ดได้หมดทุกสีทุกลายล่ะพี่น้องเฮ็ดให้เบิ่งไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง เฮ็ดนี่หมดทุกสีทุกลาย ก็เลยบักอยากมาถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง มีแทบทุกหลังคาเรือนน่ะพี่น้องบ้านยายรัตมัดหมี่ก็ได้แม่หลาลงมาบัดมาเร็วๆ เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ให้ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาถ่ายแนวใหม่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง ถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆนั่นแหละพี่น้องเคี่ยมันก็ได้ส่วนมากเพิ่นสิเฮ็ดเคี่ยละหลายพี่น้องเพิ่นบ่เอาเคี่ยน้อยเดะเพิ่นตำไปเรื่อยเพิ่นก็ปาดออกไปเรื่อยๆพี่น้องเพิ่นเลยบ่เอาน้อย เอายี่สิบตรงขึ้นไว้ล่ะพี่น้อง นี่ก็ปั้นหลอดพี่น้อง ทอมือพี่น้องเพิ่นก็ปั้นหลอดไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เอาไปใส่สวย ปั้นหลอดแล้วเพิ่นก็เอามาอายาใบ นี่ก็เพิ่นก็เอาไปใส่สวยใส่สวยแล้วเพิ่นก็ทอทอพี่น้อง ปั้นไปเรื่อยๆทอไปเรื่อยๆพี่น้องจนกว่าสิหมด มามาบัดน้องไข่มุกออกมาเร็วโอ้ยเดี๋ยวมันอยากเฮ็ดคักพี่น้องร้านข่อยก็ได้ เห็นจีบ่ได้เห็นคนเฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันคัก ขาบ่ทันถึงอยู่พอดีกันขาถึงยายก็สิหัดให้พอดีล่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ขาทันได้ถึงอยู่ ยายผู้เพิ่นตำเพิ่นหัวแต่มาเพิ่นกินข้าวหัวแต่แล้ว มาเบิ่งยายยายบ่อยู่เลยถ่ายเอาอัน นี่ให้พี่น้องเบิ่งไอ้ล่ะลงมาบัดลงมาลูกเร็วๆยายมาแล้วยายสิตำเอาลงมา
ไม่นั่นดอกยายสิไปหากินยาอยู่
อืม ติกินข้าวแล้วไหม อืมกินข้าวกินยาแล้วมาแต่วัดแล้วกินข้าวกินยาพี่น้องผู้เฒ่าเพิ่นก็จังสิลงทำเฮ็ดงาน
ไหนบ้านยายอยู่ไหนอ่ะ
มามาลงมาบัดเดี๋ยวมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ
บ๊ายบาย